ครับผมก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผม มาต่อกันคลิปที่สองครับ หลังจากที่ผมเก็บเห็ดก่อแดงไปแล้วนะครับก็ลองย่างเข้ามาเบิ่งทางในนี่อีกประทันมีเห็ดพี่น้องครับผม ลองหาเบิ่งน้องแท้งเก็บอยู่นี่ครับพอได้อยู่ดอก เนาะลองหาไปเรื่อยๆครับผม ติดตามรุ่นไปน้ำกัน เห็ดหน้าแหล่ ดอกเดียวครับ หน้าแหล่ ดอกนึง หน้าแหล่ครับ หน้าแหล่สองดอก นี่ครับ แดดฮ้อนแล้วครับบัดนี้ สองดอก สองดอกครับ อีกดอกหนึง เห็ดทานครับสองดอก ทานน้อย เห็ดนาแหล่ เปื่อย นี่บอก พูดนะครับ อืม บ่ได้ครับดอก เห็ดก้อนะครับสองดอก ใส่สายมาเริ่มห่างครับผม เห็ดนาแหล่ สามดอกคุณต้น นี่ ดอกบานแล้วครับ นี่เป็นเห็ดน้ำหมาก ดอกเดียว นาแหล่ ดอกนึงครับผม ละโงกครับมีอยู่สองดอก ดอกนึง อืมดอกนี้พังๆดอกครับ นี่ แม่นบ่ อืมแม่นแม่น ขึ้นล่าเบิดเห็ดก็ได้ ครับเห็ดหน้าแหล้ สามสี่ดอก โอ้ โอ้ยพังเบิด นี่ครับสองดอก ส่วนมากเป็นดอกบานครับ ดอก ขาขึ้นล้าครับผมดอกได้อยู่ นี่ ดอกสองดอกครับผม นี่ครับอุ้ย เห็ดบาน เห็ด เทาเบิดครับผม บ่ได้มาเก็บนี่เป็น เห็ดกอเขียวนะครับเห็ดกอหน้าเขียว ปกติขึ้นเป็นหมู่ครับ นี่สองดอก เห็ดนาแหล่ ดอนนี่ดอกบ่ค่อยใหญ่ครับดอกน้อย นี่ครับผม ขึ้นน้ำปลาเผ็ก เน่าก็มีครับ เห็ดกอครับนี่ กอแดง สองดอก อู้นั่นอีกดอกหนึ่งครับผม สองดอก ดอกแข็งดีครับ ดอกหนึ่ง รอบสองเนี่ยบ่คือรอบแรกครับผม หายากอยู่ อันนี้เห็ดหยัง เห็ดข่าครับผม เห็ดข่ายังบ่เอาครับมื้อนี้ นี่ลักษณะเห็ดข่าครับ มียางขาวๆนี่ครับผม สปอร์ที่ที่ดอกแข็งๆ สองดอกครับ เห็ดกอ ผมเห็นไข่ครับ นี่ไข่เห็ดละโงก ผู้นี่มีเห็ดละโงกนะครับ มีสองไข่ สามไข่ ไข่น้อย เห็ดละโงกขาวครับ ไข่หนึ่ง สองดอก เห็ดทานครับผม ทานหน่อย นี่ดอกเดียว สามดอก นะครับ นี่ครับ สงใบใหม่นูนขึ้น นี่ แม่นอีหลีครับผม นี่ อู้ยอันนี้เป็นเห็ดโคกเทาแล้ว ดอกนี้ได้อยู่ครับ งามอยู่ นี่เห็ดหน้าแหล่ดอกงามเลยครับ นี่ นี่ก็เห็ดแดงอีกชนิดหนึ่งครับเนี่ย นี่ออกสีจางๆแบบนี้ครับบออกสีแดงนะครับ ออกค่ำๆ นี่ก็แกงแซ่บครับผม โอ้ยกระเด็ด อีกสองดอก เห็ดหน้าแหล่ อู้เบิ่งนี่ครับเบิ่ง เมื่อนี้ผมบ่ได้เอาเห็ดอ่าหาดเหลืองนะครับผม เพราะว่ามันเริ่มแก่ครับพอแสบมันแสบแต่ดอกอ่อนๆนะครับ ปล่อยไว้ครับ เอาเห็ดหน้าแหล่แสบกว่าครับมื่อนี้เห็ดหลายอยู่ หน้าแหล่น้อย ดอกน้อยๆก็เอา นี่เด้อ นี่ดอกนึง นี่ ดอกงามๆเลยครับเห็ดหน้าแหล่ ขึ้นเป็นจุ่มเลย สี่ดอก งามครับผม นี่เป็นเห็ดนาแลน้อย เปื่อย บอกครับเปื่อย โอ้นี่ นะครับผมดอกไง เห็ดนาแลครับ เอ้ยงามเลยสองดอกนี่ ดอกนี้เท่า ก็ครับ แดดฮ้อนครับผมฮ้อนอม นี่อมเห็ด เอารอบสองกับมันอยู่พี่น้องเลยหา ต่อไปเรื่อยๆครับ มองละดอกสองดอกครับไกลมา เห็ดนาแหล่สองดอก นี่ดอกหนึ่งครับผม มีดอกเดียว ก็แดงครับดอกบาน ดอกหนึ่งครับผม โอ้ย เห็ดยัง เห็ด แดงครับผมเห็ดก็แดง นี่ดอกตูมมันครับ บ่ทันได้ออกสี ดอกหนึ่ง อืม นี่ ก็ นี่ครับเป็นหมูเลย เผาเบิด ตอนนี้ดอกน้อย บ่ได้ครับ เอาอยู่ นี่ครับ ขึ้นเป็นมูนะครับผม เห็ดหน้าแหละ หาแลน้อยครับมันนี้
แกงเดียวเอง
ความสุข ความสุขของการหาเห็ดเจอเห็ดละโงก แซ่บเวอร์
เห็ดท่านน้อย สองดอก อีกสองดอกครับผม โอ้เปื่อยแล้วดอกนี้ ได้ดอกเดียวครับ เห็ดนาแหละ นี่ครับปลายดอกนี่ ชนิดนี้ดอกไม่ค่อยหนานะครับ ดอกบางหน่อย จุ่ม จุ่มนี้หน่อยขอโทษครับ ดอก ครับผมก็คือสิพอสำนีครับผมรอบสองก็บ่ได้เต็มเนาะครับเนาะ อากาศร้อนครับผม <laughs> ก็เลยว่าสิพอสำนีแหละแต่ว่าเห็ดก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่ส่วนมากก็เป็นเห็ดบานนะครับผม เห็ดมันออกหลายมือละนี่ผมกำลังเพิ่งมาเก็บเมื่อวานนี่ครับสองรอบ ดอกตูมก็ยังพอมีนะแต่บ่หลายครับผม เห็ด แดงเห็ดนาแลครับ แล้วก็ได้เห็ดทาน แจมมาหน่อยนึงเนาะเห็ดละโงกก็ได้บ่หลายนะครับน้องแพงก็ได้สามสี่จุ่ม นี่ ตะแคงนี่ครับผลงาน แม่โชกุนครับผมก็ติดตามรับชมได้ในช่องฮักฮักบ้านนาครับผมคือเก่า สำหรับคลิปนี้ก็ คือสิจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวก็ต้องย่างลงภูกันอีก เป็นชั่วโมงนะครับผมเอาพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมหาอยู่หากินทางใดก็ฝากติดตามคือเก่าครับผม บายครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
นั่งพักอยู่ล้างหน้าล้างตาแล้วก็ที่ลงภูครับผม